คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว
เรื่องจากเมลวันนี้ค่ะชื่อเรื่องว่าอพาร์ตเมนต์ชั้นหก
อา
ของคุณทีส่งเข้ามาค่ะ
ครับ
คุณทีเล่าว่าตอนนั้นน่ะเกิดช่วงตอนที่ก่อนเกิดที่จะเกิดโควิด ก็คุณคุณทีค่ะเป็นดีเจที่หนึ่งเป็นดีเจน้องใหม่แล้วก็ต้องขับรถกลับบ้านอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะว่าตังค์ยังไม่ค่อยมี
อืม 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 ครับ
ทีนี้ค่ะพอทำงานได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วตัวเองก็เริ่มเก็บเงินสักก้อนหนึ่ง
อืม
พอเก็บเงินได้เนี่ยก็ไปดูอพาร์ตเมนต์ที่มันใกล้กับที่ทำงานที่สุด
อืม
ก็เลยขับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะขับรถลัดเลาะไปจนไปได้ซอยซอยหนึ่ง
ครับ
ที่มันอยู่ใกล้ที่ทำงาน
อืม
แล้วก็อยู่แบบสุดซอยเลย เห็นป้าคนหนึ่งค่ะนั่งอยู่แล้วบอกว่าเหมือนเหมือนตะโกนถามเล่นๆดู
อา
ป้าป้าที่นี่มีมีห้องว่างให้เช่าไหมครับ
อืม
ป้าก็เหมือนทำตาโตแล้วบอกว่าโอ้ มีห้องนึง
ครับ
แต่ว่าชั้นหนึ่งกับชั้นสามเนี่ยเป็นรายวันนะ
อืม
ชั้นสี่จนถึงชั้นแปดอ่ะก็ค่อยว่ากันแบบว่าเป็นรายเดือนแต่ว่างห้องนึงหนูเอ้ยไปดูไหม
ครับ อืม
ป้าก็เลยพาขึ้นไปชั้นหกค่ะ
เหลือห้องเดียวเลย
ใช่ค่ะ
สุดท้ายเลย
มันเป็นโบนัส
โอ้โฮ
เออ ทีนี้ พอประตูลิฟต์เปิดปึ้งเดินเลี้ยวซ้ายไป
อืม
ไปที่ห้องหกศูนย์สาม
อื้อฮือ หกศูนย์
เปิด
จดก่อนเลย
อ่างวดนี้มา
หก ศูนย์สาม ครับ
พอเปิดเข้าไปปุ๊บบรรยากาศเหมือนห้องพักปกติเลย
อืม
มีองค์มีแอร์อะไรประมาณนี้ค่ะ พอคุณทีเห็นแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยมันหวานจังเลยแบบว่ามันหาเจอได้ง่ายแล้วก็ไม่แพงอ่ะไม่แพงด้วย
อืม
ก็พากันลงไปทำสัญญา พออยู่ได้ประมาณสักสามเดือน
อืม
คุณทีค่ะไม่เจออะไรเพราะว่าเขาทำงานดึก
ครับ
เลิกทีก็แบบเช้ามาอาศัยห้องเนี้ยเฉพาะตอนนอนกลางวันแค่นั้นเอง
อืม
จนคุณทีมีแฟน ทีเนี้ยแฟนของคุณทีก็ต้องนอนกลางคืน
ครับ
แฟนของคุณทีเล่าว่า ตอนทุกๆวันเนี่ยประมาณสักตีสาม
อืม
ไฟห้องจะเปิดปิดเอง
ครับ
หรือแอร์เนี่ยมันจะแบบ มีเสียงร้องตีดแล้วก็เปิดปิด หรือบางทีนะคะเห็นเหมือนเงาตะคุ่มตะคุ่มหรือนอนละเมอเนี่ยบ่อยครั้งมาก
อืม
เวลาถ้าจะเล่นเกมหรืออะไรประมาณนี้รู้สึกว่าในห้องอ่ะมันโคตรน่ากลัวเลย
ครับ
ทีนี้ แฟนของคุณส้มให้ชื่อว่าคุณส้มอ่าแฟนของคุณทีให้ชื่อว่าคุณส้มนะคะ
อืม
คุณส้มก็เล่าให้กับคุณทีฟังว่าเนี่ยเธอมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ คุณทีก็บอกว่าเธอไร้สาระ
อืม
เพราะว่าฉันน่ะอยู่มาตั้งหลายเดือนแล้ว เธอนอนเพลียอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อืม
คุณส้มก็อ่ะตามใจ
ครับ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่คุณส้มค่ะจะต้องกลับไปที่ต่างจังหวัดประมาณสักสองสามวัน
อืม
ประจวบกับที่คุณทีเลิกงานเร็วมันมีอยู่วันหนึ่ง
ครับ
คุณทีเดินมาที่หน้าห้อง แล้วรู้สึกว่า เหมือนช่องลมของประตูค่ะมันมีไอเย็นๆออกมา
อืม
คุณทีคิดในใจว่า กูเปิดแอร์ไว้เหรอวะ
อ่า
ปกติกูก็ไม่ค่อยเปิดแอร์นี่หว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
คุณทีก็เลยเปิดไขประตูออกไป
ครับ
เข้าไปนะคะแล้วก็เห็นว่าไฟของแอร์มันเปิดอยู่จริงๆ
อืม
ก็เลยเอ๊ะมันแปลกๆละ เอาเก้าอี้มาค่ะ ไปที่สวิตช์ไฟ
ครับ
สับคัทเอาท์ลงให้หมดปึ้ง แต่แอร์ก็ยังเปิดอยู่ ทีนี้ ไอ้ความที่ว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็เลยแบบตะโกนไปเลยว่า
อืม
ห้องนี้กูจ่ายตัง
เออ
ค่าไฟกูก็จ่าย
นี่เป็นอะไรกับคุณแหลมทองเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
น่าจะเป็นญาติกัน
ห้องห้องนี้กูจ่ายกูจ่ายนะเออเออ
เออกูจ่าย สักพักค่ะไฟแบบ แอร์มันดังตีดแล้วกระดับพึบลงเลย
เฮ้ยเกิน
ทีนี้คุณทีก็ว่า
เออ
อ้าวไอ้ผีมันกลัวด่านี่หว่า
เออ เออ
เออเขาก็เลยแบบหัวเราะเหมือนเขาก็แบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอย่างที่บอก
เออ เออ
พอสักพักเขาก็สับคัทเอาท์ขึ้นแล้วก็เหมือนทำกิจวัตรประจำวันปกติ
ครับ
พอเช้ามาค่ะแฟนของคุณทีมาคุณส้มก็เลยแบบเล่าเหมือนแบบเออเธอเนี่ยห้องมันแปลกๆใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
คุณทีก็เล่าให้ฟังเหมือนว่าเจอประมาณนี้
อ่า
คุณส้มเสนอไอเดียค่ะบอกว่าเฮ้ย มันมีแบบความเชื่อโบราณก็คือว่าให้เอาแป้งอะโรยที่พื้นดู
อืม
แล้วเราจะได้รู้ว่าในห้องเรามีอะไรหรือเปล่า
ครับ
เหมือนคิดกันเล่นๆ ทีนี้ค่ะทั้งสองคนก็ไปโถมกันซื้อแป้งมาเลยโรยตั้งแต่ระเบียงขึ้นมา
อืมอืม
เข้ามาเรื่อยๆถอยหลังถอยหลังจนปิดประตูห้อง
อืม
แล้วก็พากันไปนอนพักที่บ้านของคุณที
ระเบียงไหน
ระเบียงห้องค่ะ
ระเบียงข้างหลังบ้าน
อ่าใช่ค่ะระเบียงห้อง
อ่า
ไล่มาจนถึงประตูข้างหน้า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ะพอถึงก็ล็อกประตูเสร็จปุ๊บก็
อืม
พากันไปนอนที่บ้านของคุณที
ครับ
เช้ามาค่ะมาดูผลประกอบการ
เออ
เออมาดูว่ามันมีรอยอะไรหรือเปล่า
อืม
ปรากฏว่ามันไม่มีรอยเท้าค่ะพี่
อืม
แต่มันมีเหมือนแบบรอยเหมือนคนนอน
วาย
แล้วก็เหมือนตะกุยตะกายตัวเองอะ จากระเบียงเข้าไปในตู้เสื้อผ้า
อ่า
ทีนี้งานงอกละรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบผีปกติอะถ้าผีปกติมันก็เดินอันนี้มันน่ากลัวกว่าสองเท่าเลย
อืม อืม
ก็เลยพากันย้ายออกตั้งแต่วันนั้น
ครับ
ค่ามัดจงมัดจำอะไรก็ไม่เอาละไม่สน
อืม
จนไปได้ที่ใหม่ค่ะ แล้ว มารู้อีกทีก็คือมีเพื่อนคนหนึ่ง
อืม
ไปเช่าอยู่ที่ชั้นหกเหมือนเดิม
ครับ
แต่คุณทีกับคุณส้มก็ไม่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เพื่อนคนนี้ให้ชื่อว่าคุณอาร์มแล้วกัน
ครับ
คุณอาร์มบอกว่าเหมือนแบบทุกๆครั้งที่นอนค่ะก็จะรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงกรี๊ด
อ่า
กรี๊ดเหมือนโดนทำร้ายสักพักก็มีเสียงแบบวิ่งค่ะวิ่งจากในห้อง
อ่า
วิ่งวิ่งวิ่งบนเพดานบ้างอะไรบ้าง จนเช้ามาก็เห็นว่า มีป้าแม่บ้านมาทำความสะอาดห้องตรงข้าม
อ่า
พอคุณอาร์มเปิดประตูออกไป ป้าแม่บ้านก็บอกว่าอ้าวน้องยังอยู่อีกเหรอ
อ่า
คุณอาร์มก็บอกเออมีอะไรหรือเปล่าครับ
ครับ
อ้าว ก็ชั้นเนี้ยไม่มีใครอยู่แล้วนะน้อง
อืม
ผีมันดุอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้คุณอาร์มจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ป้าแม่บ้านก็แบบรีบปิดประตูแล้วก็รีบไปเลย
อืม
คุณส้มคุณทีแล้วก็คุณอามก็เลยคิดกันว่าอย่างนั้นน่ะที่เนี่ยมันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วก็ไปดูรีวิวค่ะในเพจ
อืมอืม
ก็เห็นว่ามีการรีวิวว่าที่เป็นเช่ารายวันน่ะเขาจะบอกเลยค่ะว่าผีดุอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
จนรู้สึกว่า อามต้องย้ายออกแล้ว
อืม
ค่ะเรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะแล้ว
อ่า
อาจจะไม่ได้แบบมีผีโบ๊ะบะแต่ถ้าเราไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นน่ะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วเราจะทำยังไงต่ออะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ อื
อืม
มก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหานะ
ใช่ค่ะ
วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือ เราคือเจ้าของเว้ย
ค่ะ
อ่าผมก็เก่งจะสอนคนอื่นไง
ค่ะ
ถึงเวลาจริงๆไม่รู้ทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เราเอาจากประสบการณ์การฟังมานะ
อ่า
เราคือคนจ่ายตังค์
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยถ้าจะอยู่ ช่วยกันจ่ายดิ
อ่า
นี่ปากดีด้วยเป็นไงอ่า
ต้องจ่ายนะ
อ่าหรือถ้าไม่ช่วยกันจ่ายช่วยอยู่ต่างคนต่างอยู่
ค่ะ
ไม่ได้ว่าอะไร
ใช่ค่ะ
ต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องมาปราปราดุกตัว
ปรากฏตัวแฮ่ อุ๊ยอันยังยังไม่ถึงช่วงท้ายพี่แป๊บนึง
ครับ ไม่ต้องมาปรากฏตัว
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยสบายใจต่างคนต่างอยู่สบายใจกว่า
ใช่เลย
เออนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายๆเหตุการณ์ที่มีคนเจอแล้วก็บางคนอาจจะตั้งสติได้บางคนอาจจะตั้งสติไม่ได้
ใช่ค่ะ
ก็แล้วแต่ เออนะฮะแต่ที่แน่คือเราเป็นคนจ่ายตังค์อะ
ใช่ค่ะหาตังค์
นะครับอ่ะนั่นคือเรื่องจากเมลที่ส่งเข้ามานะครับที่ the ghost radio thailand at gmail dot com
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่า ถูกใจคน รู้ใจแมว